วันนี้นะคะก็ดีใจค่ะ เพราะว่า Belotero Revive นะคะจัดงานยิ่งใหญ่นะคะ เปิดตัว Ambassador นะคะ ครบทั้ง 3 คนเลยก็คือมีเกรซ มีฟิล์ม แล้วก็มีคิมโซฮยอนด้วยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เจอเขาเมื่อกี้ค่ะน่ารักมากเลย แล้วก็ผิวดีมากๆ เพราะว่าพวกเราฉีด Revive กัน
อย่างตัวเราเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องความออร่าความอะไรกับผิวตัวเองขนาดไหนอะ
ค่ะ ให้ความสำคัญอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเกรซจะทำงานทุกวันนะคะ แล้วก็คนจะชอบถามว่าใช้อะไรอะไรยังไง คือเราก็บำรุงสกินแคร์อะไรปกติค่ะ แต่ว่าเราต้องมีเคล็ดลับที่มันมากกว่านั้นเป็นพิเศษ เพราะว่าผิวเราต้องพร้อมใช้ตลอดเวลา คือสโลแกนของเขาคือผิวพร้อมใช้ เพราะว่าไม่ว่าจะงานไหนอะไรก็ตามจะงานด่วนเข้ามาจะงานดึกจะงานเช้าพักผ่อนน้อยยังไง เราต้องมีตัวช่วยที่ดีที่สุดที่ทำให้ผิวของเราพร้อมใช้ในทุกสถานการณ์ค่ะ
อย่างเรามีวิธีในการที่จะเลือกใช้ไหมคะเพราะว่าโอเคมันก็มีอาจจะมีอะไรเยอะในตลาดเนาะแต่ว่าอันไหนที่รู้สึก
ใช่ค่ะ
เราต้องเลือกยังไงบ้าง
ว่าอันไหนจะมั่นใจการันตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับเกรซนะคะก็คงมองในเรื่องของสารสกัด แล้วก็มองในเรื่องของแบรนด์ แล้วก็ อะไรต่างๆที่มันเป็นมวลรวมอะนะคะ เพราะอย่างการศึกษาว่าจะใช้อะไรสักอย่างหนึ่งเกรซว่าปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยมีความรู้ค่อนข้างมากขึ้น รู้เรื่องสารสกัดรู้เรื่องอะไรมากขึ้นดังนั้นนะคะเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วเพราะว่าเราคุ้นชินกับชื่อสารสกัด แล้วก็รวมถึงเรื่องของแบรนด์หรือกลไกต่างๆ ในการทำงานของผิวหน้าชั้นของผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวเกรซเองก็มีโอกาส ได้เรียนตรงนี้มาพอสมควรเหมือนกันใช่ค่ะ ใช่ ทางการมากๆเลย ตรงเนี้ยเมาส์กันเสียงดังมากสุด
อยากให้ฝาก
อ่ะฝากก่อนหลายคนที่
หน่อยสำหรับคนที่อยากจะสนใจอะไรอย่างเงี้ย
สนใจบ้าง อยากสวยเหมือนเรา
อยากสวยแบบเก
ต้องทำยังไง
ๆโอเค
ผิวหน้าเป็นแก้ว
ว้าว สำหรับใครนะคะที่อาจจะมีผิวสวยใส มีผิวพร้อมใช้นะคะ แล้วก็มีผิวแบบ glass skin โดยที่มีสุขภาพที่ดีนะคะ จากภายในเลยนะคะ ก็มาลอง Revive กันนะคะ Belotero Revive นะคะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังเหมือนเกรซเลย คือเรียกได้ว่าตัวเองอ่ะขาดไม่ได้เลย เพราะว่าเราทำงานทุกวันแต่งหน้าทุกวันเราจำเป็นต้องมีผิวพร้อมใช้ในทุกๆวันที่ดีที่สุดค่ะ
อืม
ก็มาได้นะคะคุณอาจจะสวยกว่าเกรซอีกนะคะ
อ่า อ่ะเกสเข้าเรื่องเลยเนาะ มาทำเรื่องปัญหาเรื่อง
ค่ะ
เพลงดราม่าตอนที่เกิดขึ้นมาได้มีโอกาสแจง
ชื่อเพลงที่มีก่อนหน้านี้
อ๋อค่ะ
ไหมหรือว่ายังไงอะ
ก็ จากที่มีดราม่าที่ผ่านมานะคะ ก็ยังไม่มีโอกาสได้มาชี้แจงอย่างเป็นทางการ คือมันเป็นเรื่องเพลง บายพอลา นะคะ ซึ่งคอนเซ็ปต์ของเกรซนะคะ ในเพลงแต่ละเพลงที่ผ่านมา เกรซจะมีการเล่นคำอยู่แล้ว ตั้งแต่ Heart Rate ก็เล่นมาจาก Heart Rate คือการออกกำลังกาย แล้วก็เป็นอะไรที่มันเป็นตัวเอง แล้วก็เพลงถัดมาก็คือกรดไหลย้อนก็มาจากกรดไหลย้อนนึกออกปะคะมันก็เป็นเรื่องโรคเราก็เลยเดินสายทางนี้เลยแล้วกัน ก็เลยเป็นเพลง บายพอลา แล้วก็คล้องกับคำว่าไบโพล่านั่นเอง ซึ่งตรงนี้ค่ะก็มีคนบางกลุ่มก็เข้าใจแหละค่ะว่ามันจะมีคนบางกลุ่มที่ sensitive ที่เขามีปัญหาตรงนี้จริงๆ เขาก็มองว่าเกรซไปตั้งชื่อล้อเลียน แต่ว่ามันไม่ใช่ คือความจริงแล้วเนี่ยคำว่าไบโพล่าเนี่ยตรงนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะมา เหยียดหรือว่าบูลลี่หรือว่าล้ออะไรตรงนี้เลยอะค่ะเพียงแต่ว่าเพลงอะค่ะมันเดินทางของมันเพียงแค่3นาทีแล้ว challenge ต่างๆเนี่ยมันก็มีเวลาเพียงแค่15ถึง30วินาทีแล้วตัวเกรซเองก็เป็นนักร้องไม่ได้มีโอกาสมา educate คนมากพอเกรซก็ขอใช้โอกาสนี้ในการ educate เลยแล้วกันเพราะว่าบางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าโรคไบโพล่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การที่อยู่ดีๆเราหัวเราะแล้วร้องไห้หัวเราะร้องไห้สลับกันในทันทีอันนั้นอะไม่ใช่คำว่าไบโพล่าเนี่ยมันมี2อาการอาการแรกเลยก็คือการ mania มีความมั่นใจสูงมีความสุขผิดปกติมีความร่าเริงหัวเราะตลอดเวลากับอีกอย่างหนึ่งก็คือ depressed ก็คือโรคอาการของมีอาการซึมเศร้าไปทางซึมเศร้าไม่มีความมั่นใจเก็บตัว มีความโศกเศร้าผิดปกติซึ่ง2อย่างนี้ค่ะมันจะมี lead time ของมันมันไม่ใช่เป็นการเป็นแล้วสลับเป็นไปมาภายใน5นาทีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะมันจะเป็นช่วงที่เขาเป็นช่วงๆ1อาทิตย์2อาทิตย์แล้วแต่ระยะเวลาของอาการแล้วก็ความหนักหนาของแต่ละคนซึ่งแต่ละคนตรงนี้ค่ะก็ไม่เท่ากันซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยก็มีการรักษามีผู้ป่วยที่ค่อนข้างหายแล้วเยอะเหมือนกันค่ะมันก็เหมือนคล้ายๆกับโรคซึมเศร้าที่ต้องการกำลังใจแล้วก็ความเข้าใจจากคนรอบข้าง
จริง
ดังนั้นนะคะเกรซก็เลยอยากจะให้ตรงนี้อยากให้ทุกคนแบบอยากจะมา raise awareness เรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าก่อนที่เกรซจะมาทำเพลงอะค่ะเกรซก็ได้มีความเข้าใจเพียงแต่ว่าเราใน part ของการเป็นนักร้องอะค่ะเราก็ไม่อาจที่จะสามารถที่จะไปนั่งอธิบายให้ทุกคนแบบเข้าใจได้โอกาสนี้ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ raise awareness เรื่องนี้ไปด้วยในตัวเลยก็แล้วกัน
จริงเราตกใจไหมอยู่ๆกระแสนี้ขึ้นมา
ตกใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าจริงๆเพลงอะค่ะมันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจด้วยซ้ำสำหรับคนที่ suffer อยู่ใน toxic relationship ที่แบบว่า เวลาที่เขามาค่ะเวลาที่เขาทักมาหรือเขาอยู่กับเราเรามีความสุขแต่เวลาที่เขาไม่อยู่หรือว่าเขาหายไปเรามีความทุกข์มันก็เลยเป็นการเปรียบเทียบความรักในสองแง่ว่าถ้าเราคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาสามารถทำให้เราสุขสุดๆแต่ทุกข์สุดๆได้ในขณะเดียวกันนั่นมันเป็นความรักที่มันถือว่าเป็น toxic relationship เพราะว่าความรักที่เวลาที่เราขาดเขาไม่ได้เนี่ยมันเหมือนสารเสพติดซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเราต่างคนต่างควรที่จะมี healthy relationship เนอะในการทำงานในการใช้ชีวิตเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายต่างๆของตัวเองอะค่ะความรักเนี่ยถ้ามีแล้วดีก็ดีถ้าไม่มีก็ต้องขอบายพอแล้วก็ต้องขอลา เป็นอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ
เราได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆพวกนี้ไหม
เห็นนะคะก็มีโอกาสได้เห็นคือเกรซอะไม่ได้เล่น Twitter เป็นหลักแต่ว่าก็มีโอกาสได้เห็นค่ะแล้วก็ทางค่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องตรงนี้มากๆก็เลยเปลี่ยนชื่อ Bipolar แล้ววงเล็บ Bipolar เนี่ยก็เปลี่ยนออกเปลี่ยนเหลือแค่คำว่า Bipolar ค่ะแล้ว
มีคำไหนที่แบบว่าเจอโอ้มันแรงไปไหมอะไรบาง
สำหรับเกรซเนี่ยเกรซรู้สึกว่าเกรซไม่อยากให้หลายๆคนที่ตัดสินนะคะคิดไปเองเพราะว่าเกรซอะยังไม่มีโอกาสได้มาบอกแล้วก็เรายังไม่ได้มีการ PR อะไรเลยเพลงมันเพิ่งเริ่มปล่อยเลยอะแล้วมันก็เจอดราม่าตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือยังไม่ทันได้เกิดก็โดนคุมกำเนิดซะแล้ว
ไม่แต่เราก็คือมีการปรับเปลี่ยนเพื่อ
ก็ มีค่ะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อโอเคตัดคำว่า
เพื่อเบรกดราม่าไป
bipolar ออก แล้วก็ในเรื่อง challenge อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราจะสื่อสารเนี่ยก็ระวังมากขึ้น ก็เรียกได้ว่าตัดออกเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มี challenge อะไรที่แบบว่าที่จะทำให้หลาย ๆ คนเข้าใจว่าเป็นการอธิบายหรือการให้ข้อมูลความหมายแบบผิด ๆ อะไรประมาณนั้น
แล้วอย่างนี้มันมีผลกระทบกับเพลงเรายังไงบ้างไหมคะพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา
เอาจริงๆไหมกระทบเต็มๆเลยอะคือไม่ได้โปรโมทประมาณ2อาทิตย์เลยอะค่ะ ที่แบบที่หายไปอะค่ะ แต่ก็คือเกรซถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจ แต่ก็เข้าใจในบริบท เพราะว่าเราจะมาบอกว่าเป็นคนกลุ่มเล็กก็ไม่ได้หรอก เพราะเขาก็คือคนกลุ่มหนึ่งในสังคมเหมือนกัน ที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง sensitive เราก็แคร์ค่ะ ถึงแม้จะเป็นคนกลุ่มเล็กกลุ่มเล็กๆอะแต่ว่าเราก็แคร์มีหลายคนมากๆเลยค่ะที่รู้สึกว่าทำไมต้องเปลี่ยนชื่อด้วย มันก็เป็นกิมมิคเป็นการเล่นคำเขาก็มองเป็นเรื่องบวก ก็มีเช่นเดียวกันตรงนั้นก็ขอขอบคุณเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าสำหรับใครบางคนที่ยังรู้สึกว่ามันยังเป็น toxic รู้สึกว่าที่ผ่านมามันแย่ คือเกรซอะมอบดอกไม้ให้คุณ แต่คุณอย่ามองเป็นมีดได้ไหม เพราะเราไม่ได้รู้สึกเราไม่ได้เรียกได้ว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำร้ายแบบนั้นนะคะ เพลงมันให้กำลังใจด้วยซ้ำให้ bye ให้พอให้ลาก่อนประมาณนี้
แสดงว่าเกรซเองก็เสียใจที่อาจจะมีคนอาจจะไปแปลเจตนาของเราผิดอะไรแบบนี้
ใช่ อันนี้เกรซว่าเป็นสิ่งสำคัญที่โลกโซเชียลควรที่จะให้โอกาสตัวเราในการที่จะบอกจะพูดอะไรก่อนที่จะตัดสินใจอะไรใดๆออกไปอะค่ะ แต่เกรซเข้าใจทางค่ายเพลง Spicy Disc ของเกรซว่าเขาต้องออกมาแก้ปัญหาณตรงนั้นเลย เพราะว่ามีเรื่องของคนแต่งของอะไรที่มันโดนผลกระทบกันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหลังจากนี้นะคะยังจะยึดแนวทางเดิมไหมที่เอาเรื่องโรคอะไรอย่างนี้มาทำเป็นเพลง
ก็คงต้องหยุดแล้ว พูดตามตรงว่าก็ในส่วนของโรคก็คงต้องหยุดแล้ว ก็เอาเพลงอะไรที่มันเป็นตัวเราเองมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะนำเสนอในแง่มุมอื่น แต่ว่าสนุกแน่นอนตอนนี้กำลังทำเพลงใหม่อยู่ค่ะ เพลงนี้ก็ไปหาฟังกันได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีขั้นตอนของการโปรโมทอะไรแล้ว เพราะว่ามันเจอในเรื่องของดราม่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท้อไหมคะเอาจริงๆเพราะว่าเป็นเพลงหนึ่งที่ดูเกรซตั้งใจมากๆเลยแล้วมันดันมาเจอเหตุการณ์นี้ขึ้น
พอไหม
ก็ตั้งใจนะ ก็ท้อไหมถามว่าท้อไหมก็ท้อแหละ แต่ว่าก็ลิงก็ถือไปก่อนแล้วกัน ฉันก็ยังไม่ถือ
เออ
เพราะว่าฉันก็จะต้องสู้ต่อ ออกมาต่อ คือเราไม่ได้ซีเรียสหรอกค่ะว่ามันอะไรเพลงทำเพลงออกมานานาจิตตัง เราถือว่าเราทำเพลงเนี่ยทำเป็นคอนเทนต์อีกหนึ่งอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งโอเคมันมีคนที่ชอบ แล้วมันมีคนที่ไม่ชอบ ดังนั้นก็นานาจิตตังเราก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะเราอยู่ตรงนี้เราอยู่มานานแล้วด้วย เราเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยแค่ไม่อยากให้ใครที่รู้สึกไม่ดียังคงรู้สึกอยู่อะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ถือโอกาสเป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่ได้ออกมาพูดแล้วก็ raise awareness เรื่องของ bipolar จริง ๆ ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะยืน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 สวย
ขอบคุณนะ
เสร็จ